มาต่ออีกครับมือนี้ น้ำบ่บก ยังเหลืออยู่มองโลง ทางคุณก็จับมาแล้วดูดน้ำต่ออีกครับดูดก็คงอีกสิบ่โดนปานใดดอก อาจจะบก คันหนึ่งก็ สูบอยู่ทางพุ่นครับ อันนี้ได้ตั้งสูบใหม่ครับ บ่อยาวต่ออีกมือที่สอง ป้าก็จับได้หลายเติบแล้วครับอยู่ในถัง เตรียมจำหน่าย มื้อนี้ก็พักพนักงานก็มาเพิ่มอีก ป้ามันยังหลายครับเพราะว่ามันมาขอนไว้ทั้งพี่ ตั้งทออยู่ครับ เตรียมสูบน้ำขึ้นไหม นี่ก็บกเลยครับพอมีพอมี เห็นขึ้นอยู่ในน้ำน้ำเหลือน้อยครับ ยังบ่ทันบกอีหลี แต่ก็ปิดเครื่องไว้ก่อน พอมีอยู่ครับ ส่วนมากจะเป็น ปลาเสื่อม ปลาคนสั่งหลาย แถวบ้านผมเขาก็นิยมกินกัน บ่ว่าแต่แถวใดดอกครับมันเป็นปลาเนื้ออ่อน ปลาที่เขาว่าเนื้อมันแซ่บ ผมก็บ่รู้กันจักมันสิลื่นกันหม้องใด ปลาข่อก็บ่ค่อยมีไผถาม ถามหาแต่ปลาเสื่อม ปลา เงี้ยง ปลาหลดผัดว่า หากินแต่แนวแปลกๆก็ยอมอยู่ครับ ปลาข่อยากสิขายยากแหน่แถวบ้านแต่ก็พอขายได้อยู่ครับ เพราะว่า ขายก็ถือว่าราคาก็บ่แพงเกิน โอ้ จับจ้องได้ครับ จับต้องได้ กิโลแปดสิบกิโลหกสิบก็มี ร้อยก็มี โลโลขึ้นจังร้อยสามสิบ เบิ่งครับปลาเสื่อมปลาเสื่อมปลาขาวน้อย แต่ส่วนมากที่เห็นเห็นนั่นมันเป็นปลาปลาเสื่อมนะครับหลายกว่า ปลาเสื่อมอีหลีอีหลอเลยแหละแล่นรวยๆอยู่ ถ่ายกันให้เห็นจะๆเนาะครับ แดดก็เริ่มร้อน น้ำก็เริ่มบก จักหน่อยก็คงสิลงมือกัน อีกลงมือจับ เมื่อวานก็ได้หลายเติบอยู่เมื่อวาน ก็เร็วมาต่ออีกมื้อนี้ เบิ่งปลากันไปก่อนนะครับเนาะ ทีมงานยังบ่ทันพร้อม ยังบ่ทันได้ลงมือ ครับ กำลังแต่งตัวอยู่ กำลังกินข้าวแล้ววังนั้น ยังบ่ทันพร้อมปานใด เบิ่งปลาเนาะครับ เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศปลาอยู่ในน้ำในขี้ตมไป กลิ่นอายบ้านเฮากะ ยังมีอยู่คือเก่าอยู่ครับ พุ่น ผู้หนึ่งก็ลอยลงได้ยามใดพุ่น ไปอยู่ทางพุ่น ปัตตานี ก็ติดเครื่องต่ออีกครับ เป่งน้ำน้ำยังบ่ทันบกอีหลี ให้มันบกลงกว่านี้ก่อนเพราะว่ามันเป็นบวกอยู่หม่องนี่นี่ บวกเลิกเติบเลิกแห้งอยู่ บวกนี่ บวกกะเทิงเลิก ขี้ต้มกะเทิงเลิกน้ำ เลิกแท้ๆละขี้ต้ม รับรองว่า ขี้ต้มเลิกอีหลี แต่บวกมันหักหน่อยเท่านั้นเอง ถ้ารอถ้าเบิ่งเนาะครับเนาะ ว่าสิได้ ปานใด ได้หลายหรือได้น้อย แต่ก็คือสิบ่ส่ำมื้อวานดอกครับเพราะว่ามื้อวานเอาขึ้นไปหลาย แฮง แล้วเขาก็มาซื้อถึงที่เลยเนาะครับแถวบ้านผม ปลาดุกขายดีขายจนเบิดเหลือแต่ปลาข่อ ปลาข่อก็พอเหลืออยู่ มื้อนี้ก็สิได้ออกจำหน่ายอีกครับ รอบนี้คือสิบกแท้ครับ ลงไปแล้ว ลงมือจับ จับแต่ปลาเสื่อมเด้อ ปลาเสื่อมหลายหลายครับ ส่วนออนตั้งแต่ก็จับมาแล้วเมื่อวาน เหลืออยู่หมองโลงมัน มันก็เหลือหลายอยู่ครับ คือสิจับแล้วเร็วอยู่ดอก มันเหลือ แต่หมองเลิก ดินกับบลมน้ำครับ กำลังพอจับมวน มองเลิก มองหัวกะโหลกคอเลยนะครับตรงนี้ปลาเสื่อมครับปลาเสื่อมหลายหลาย พอได้อยู่ครับปลาเสื่อม ปลาราคาแพงปลาเนื้ออ่อน มีแต่น้ำซึมครับ น้ำมันออกบ่แห้งมันซึมอย่างเดียว ทีมงานก็ลงไปแล้วเริ่มจับแล้ว บ่อนี่จับสองมือ สูบอยู่สามมือครับ ส่วนปลากับพ่อได้อยู่ ทีมงานก็ไล่จับมาแต่ข้างบน ไล่ลงมาเรื่อยๆ มองสุดท้ายก็คือสีบวกนี่แหละครับ ปลายังพอเหลือครับ เมื่อวานครับเอาขึ้นไปหลายเติบ เบิ่งเอาบรรยากาศนะครับเนาะบรรยากาศบ้านเฮา พนักงานก็บ่ซื่นบ่บ้านเนาะครับอ่อนล้า มาหลายมื้อละเมื่อวานก็อ่อนล้า เพราะว่าสูบมาหลายบ่อติดๆกันบ่ได้พักครับ มาต่อครับมาต่อ โทรศัพท์ฮ้อน บวก บวกกันเลิกครับ ขี้ต้ม เหลืออยู่บวกเดียวนี่ละ ปลากับพ่อมีอยู่ครับ พอจับได้อยู่ สิหายากแน่อยู่ ขี้ต้มมันเลิก แต่บวกมา หักน้อย ขางคุณกันยังบ่ทันจับมาครับมาลงเหรียญบัวก่อน ก็จะได้ปิดเครื่องไว้ จังจับข้างบน ทีมงานกับขมักเขม้นซอยกันจับ ยังอยู่บ่หลายครับแต่หักพอได้อยู่ รอบสองเลย จับเร็วเร็วอยู่ดอกครับ พนักงานก็ซ้ำเก่า สี่คน ติดเครื่องไปเรื่อยๆนะครับ เพราะน้ำมันสีซึมๆอยู่ มันหายากแต่หมอง บวกนี่แหละครับ ที่ตัวมันเล็ก แต่ข้างบนพุ่น หาง่ายอยู่ ก็รอเบิ่งผลงานนะครับ ว่า ปลาจับมือที่สองมันสิเหลือหลายหรือเหลือน้อย ตามที่เบิ่ง กะ คือสิบ่ค่อยหลายนะครับ เอาดึงตักเอาส่วนมากสิมีแต่ปลาเสื่อม ปลาเนื้ออ่อนครับ ปลาคอเนี่ยเอาไปแต่เมื่อวานเกือบเบิดแล้ว เหลือตัวใหญ่ๆก็บ่ ปานใดครับ เหลือบ่หลาย
นี่ก็มีพี่บิ๊กอยู่ครับ
มือที่สอง มือที่สองกะ รอบที่เท่าไรจับบ่ได้ครับมันหลายรอบโพดรอบละน้อยแล้วเนี่ยก็พอได้อยู่ครับ
นี่ครับปลาเนื้ออ่อนครับ งามๆเลยเนื้ออ่อน
ปลามีแต่ตัวงามครับ ใส่ได้ใส่ได้
ไป
ปลารุ่นโลโอเคเข้าข้าง
รอรับได้เลยครับลูกค้า
เอาเข้าข้างคือเก่าครับ ขึ้นรถ รอจำหน่าย จับอีกบ่โดนกะคือสิแล้ว ผลสรุปก็อยู่ในถังพุ่นแหละครับเดี๋ยวหลายเติบอยู่ คลิปหน้าสิไปบ่อใด ก็รอติดตามเนาะครับเนาะ
ไอ้นี่นี่ถุงเดียวออกไง